ครับวันนี้วันหยุดพักผ่อน วันสงกรานต์ เด็กๆก็มานั่งพักผ่อนกับหลวงปู่ บางคนก็แอบหลับก็มี บางคนก็มานั่งเล่นกับหลวงปู่ หลวงปู่มีขนมให้กินวันนี้ ขนมอะไรเนาะ ขนมอะไรนะ ใครที่แอบหลับก็ไม่ได้กินนะ ใครที่มานั่ง กับหลวงปู่ก็จะได้กินขนมอร่อยอร่อย หลวงปู่จะให้กิน ปู่กำลังจะไป จัดให้กินละ ปู่จะจัดขนมให้กินละ หลวงปู่มีขนมให้กินแล้วมาเร็ว นี่มานั่งคุยกันเร็ว กินขนมเร็วใครจะมากินขนมกับหลวงปู่ดิ ขนมนี่นี่ เร็วเร็วเร็วมากินไหมกินไหม โอ้ยไปไหน นี่แล้วอ่ะมีแล้ว นี่ อร่อยอร่อยอร่อยแล้ว เร็ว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  ขนมอร่อยกินแน่ ขนมอร่อยกินแล้วใครไม่ เคยกินบ้าง นี่ต้องขออนุโมทนา กับ คณะสัตยา ได้ร่วมบริจาคมาเป็นขนมว่างให้เด็กๆได้กินกัน เร็วเร็วเร็ว ไปกันกินไปกันกิน โอ้ย กินไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ขนมเด็กๆขนมเด็กๆ ขนมเด็กๆทางนี้ลูกทางนี้กินไหมมากินด้วยกันมา ไปครับกันเลยนั่งกินด้วยกันนี่ มา นี่ลูกนี่ เคยกินหรือเปล่า เคยกินไหมเฮ้ยกินไหม อุ้ยหอมอร่อย หอมอร่อยเห็นไหม โอ้ยขนมเด็ก เจ้า สีทองกินคนเดียว คนอื่นเขาไม่กินด้วยเลย มาเร็ว นี่กินเป็นไหมเนี่ยโอ้ยกินเป็นไหม กินด้วยกันนี่มากินนี่ลองชิมดิลองชิมก่อน ชิมก่อนที่อร่อยไหมเนี่ย อุ้ยอร่อยอร่อย ไม่เคยกินเหรอ ไม่เคยกินนะ เจ้าสีทองกินต่อ เรากินต่อ กินก็กินอาหารเม็ดก็ได้มา อาหารเม็ดกูมากินข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ มานี่มานี่ไปกินนี่ นี่กินด้วยกันคุยกันนี่เลย นี่มา นี่ ใครไม่ได้กินมากินได้ คุยกับหลวงปู่ด้วยสิ โอ้ไม่คุยเลย ไม่คุยเลย ไม่คุยเลย คุยบูขยับแล้ว อันนั้นไปแอบกินข้างโน้นนะอายแล้วไง อายเหรอ อายไปแอบกินทางนั้นนะ แอบกินข้างหลัง อายต้อง เอากล้องไปส่องกล้องไปส่อง กล้องไปส่องแล้ว แอบกินอันนี้ <laughs> จะคุยอะไร คุยอะไรก็คุยมา เจ้าพุ่มพวง เจ้าพุ่มพวง พุ่มพวงนอนเล่นคนเดียว ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อน ชอบ อยู่คนเดียวอิสระ นอน นอนสบายแล้ว เขาก็จะนอนอย่างนี้แหละ นอนเล่นนอนเล่น คุยไหนคุยไหน คุยอะไรหน่อยสิ อะไร มาเล่นกับพุ่มพวงเหรอ เล่นพุ่มพวงเหรอ พุ่มพวงเขาไม่สนใจเลยหลับอย่างเดียว นั่นก็หลับมุดอยู่ใต้โต๊ะ ต้องตามไปดูสิ ตามไปดูสิ หลับอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยโอ้ หลับอยู่ใต้โต๊ะ แอบหลับแอบนอนพักผ่อนกันนะ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีครับ ทางนี้ก็มีเจ้าสีน้ำ เจ้าสีน้ำ ไม่คุยแล้ววันนี้ จะคุยอะไรล่ะ คุยอะไรนะ นั่งคุยอะไรนะ มาคุยกันสิเนาะคุยกันเนาะ นั่นไงนั่นไงเมื่อกี้ว่าไม่คุย ตอนนี้เริ่มคุยกันแล้ว คุยกันแล้ว คุยกันแล้ว คุยว่ายังไง ว่าวันนี้ พักผ่อน ไม่ไปเล่นไม่ไปวิ่งใช่ไหมครับ ไม่ไปวิ่งใช่ไหมคะ จะไปวิ่งกันไหมครับวันนี้ ไม่ไปเอาไม่ไป ไม่ไปวันนี้วันหยุดพักผ่อนเหรอวันสงกรานต์เหรออ๋อ หยุดพักผ่อนก็พักผ่อนเนาะ พักผ่อนก็พักผ่อนนอนก็นอนสิ นอนพักผ่อนนอนเนาะไม่ไปละไม่เล่นละ วันนี้ไม่เดินเนาะพักผ่อนหนึ่งวัน เอานอนพักผ่อนละ พักผ่อนกันละนอนเลยนอนเลย นอนเลยไม่ไปก็ไม่ไปหลวงปู่ไม่บังคับแล้ววันนี้เนาะ นอนสบายแล้ว เจ้าสีทองเหรอ สีทองไปไหมครับไปเดินไหม ไม่ไปเหมือนกัน ไม่ไปก็ไม่ไปเอา ไปรู้ไหมนะ ไม่ไปเหมือนกัน ไม่ไปก็ไม่ไป ไปก็นอน นอนนะนอนเล่นนะ ไม่เดินไม่เดินไม่ไปไม่เล่นนอนพักผ่อนนอนละ นอนกันหมดแล้วนอนกันหมดแล้ว ครับเห็นความสุขของเด็กๆก็อยากนำความสุขเหล่านี้มาให้กับ FC ได้ดู ได้ชมกันครับ ความสุขของเด็กๆ เด็กๆมีสุข มีความสุข ได้เพราะ FC เมตตาให้ ความรัก ความเอ็นดูบริจาคอาหารมาให้กับน้องๆแมวได้กินกัน ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงอำนวยอวยชัยให้ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ